ในเมื่อชายหนุ่มและหญิงสาวที่แตกต่างกันทางด้านศาสนาและขนบธรรมเนียมความเชื่อ แต่ต้องมาตกหลุมรักกัน อุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เข้ามา เป็นตัวพิสูจน์ความรักแท้ของพวกเขา รวมถึงการกลับมายอมรับและเข้าใจกันระหว่างสองครอบครัวที่แน่นแฟ้นมากกว่าเดิม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาอยู่กับเรา Onlyfun และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า ANTE Sundaraniki 2022 เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เมื่อหนังเปิดตัวมาที่สองครอบครัวที่มีความเชื่อทางด้านศาสนาที่แตกต่างกัน และในตอนนี้ทั้งเขาและเธอก็เตรียมตัวที่จะบินลัดฟ้าไปที่อเมริกา ตัดภาพมาที่โรงละครที่มีเด็กหญิงสาวและเด็กผู้ชายเป็นนักแสดงนำจนเมื่อละครจบลงด้วยความชื่นชอบของคนที่เข้ามาดู โดยเฉพาะพ่อแม่ของเด็กผู้ชายคนนี้ ที่หลังเวทีผู้กำกับเรื่องนี้ ที่เขาเคยผ่านงานกำกับละครเวทีดังอย่างจีรันจีวี เข้ามาคุยกับพ่อแม่ของเด็กผู้ชายคนนี้ว่า เขาจะผลักดันเด็กคนนี้ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่พ่อของเด็กคนนี้ก็ยังขัดอยู่ เพราะเขาไม่อยากให้ลูกตัวเองมาเกี่ยวข้องกับการแสดงแบบนี้ตั้งแต่ยังเด็กเมื่อกลับมาถึงบ้าน เรื่องที่จะให้ซุนดาลูกชายของบ้านนี้เข้าสู่วงการแสดง ก็ยังเป็นเรื่องทะเลาะกันระหว่างพ่อและแม่ จนเธอต้องเอาเรื่องนี้มาบอกให้กับย่าฟัง และสุดท้ายย่าก็เห็นด้วยที่จะให้หลานชายตัวเองเข้าไปสู่วงการนักแสดง และเมื่อซุนดาเห็นว่าครอบครัวสนับสนุนคนเดียวยกเว้นพ่อ เขาเริ่มที่จะฝึกการเต้นและร้องเพลง จนฉายแววของความเป็นดารานักแสดงมากขึ้น แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อในเช้าวันหนึ่งพ่อของซุนดานได้เห็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ เรื่องของผู้กำกับที่จะช่วยปั้นลูกชายของเขาเป็นพวก 18 มงกุฎเขาลองบอกทุกคนในบ้านว่าดีที่ข่าวออกมาก่อน ไม่อย่างนั้นลูกชายของเขาอาจจะโดนจับไปตัดแขนตัดขา และเอาไปนั่งขอทานให้พวกแก๊งนี้แล้ว หลังจากที่ทุกคนได้รู้ว่าผู้กำกับที่เคยมาทาบทามซุนดานกลายเป็นพวก 18 มงกุฎเพื่อนๆของเขาก็มารอว่า นึกว่าเขาจะได้เป็นดาราจีรันจีวีรุ่นเด็กที่จะเป็นดาราซะแล้ว รวมถึงย่าของเขาที่กลายเป็นคนเลิกเล่นดนตรีไปเลย และสุริยมพ่อของเขาก็ไม่ฟังทุกอย่างที่ภรรยาตัวเองบอก พอมีประสบการณ์เรื่องผู้กำกับที่เกือบหลอกลูกชายไปเป็นขอทาน แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการซื้อจักรยานให้เขาได้ขี่ พ่อก็เป็นคนตัดสินใจเลือกเอาจากความปลอดภัย โดยการให้ลูกชายตัวเองขี่จักรยานรุ่นเลดี้เบิร์ดที่เป็นจักรยานผู้หญิงให้ขี่แทน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของซุนดานยังทำให้พ่อของเขากลายเป็นคนขี้ระแวง และเชื่อโชคลางมากขึ้นด้วย การที่เขาพาลูกตัวเองไปหาโจกาเหลาหมอที่ทำพิธีสะเดาะเคราะห์และทำการตัดผมของเขาเพราะเชื่อว่าเด็กคนนี้ยังไม่หมดเคราะห์และให้พูดแต่สิ่งดีๆ โดยเฉพาะตอนเช้าที่หากซุนดานพูดอะไร สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นจริง และทำให้เช้าวันนี้ของเขา เขาเฝ้าที่จะพูดว่าเขาต้องได้ไปอเมริกาซ้ำๆ จนแม่เดินเข้ามาได้ยินและรู้ว่าความต้องการจริงๆของลูกตัวเองว่า เขาต้องการที่จะไปจากที่นี่ และไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกา ตัดภาพมาที่เหตุการณ์ที่ซุนดานโตเป็นหนุ่ม เขานั่งปรึกษากับเพื่อนร่วมงานอย่างสมยา ที่เธอจะได้สิทธิ์ในการบินไปอเมริกาเพื่อดูงาน แต่เขาต้องการให้เธอสละสิทธิ์นั้นให้กับเขา และการอ้างเหตุผลที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่เขาคิดได้ก็คือ ให้เธอบอกกับผู้จัดการไปว่าย่าของเธอตาย และเธอต้องอยู่จัดการงานศพที่นี่ รวมถึงบอกด้วยว่าจะสละสิทธิ์การไปอเมริกาให้กับเขาแทน ส่วนอีกทางซุนดาก็เตรียมวางแผนที่บ้าน โดยการที่เขาบอกทุกคนในบ้านว่า โสมยาเพื่อนร่วมงานที่ต้องสละสิทธิ์การไปอเมริกานั้นเพราะย่าของเธอตายโดยที่ให้เขาไปแทนจนสุดท้ายผู้จัดการก็ต้องเชื่อและยอมที่จะให้เขาไปแทนเธอทางด้านสุริยามที่ได้ฟังซุนดานลูกชายของตัวเองบอกเรื่องที่จะบินไปเมืองนอกเขาไม่คิดเชื่อใจลูกตัวเองและตั้งใจที่จะไปคุยกับโจกาลาวหมอดูประจำบ้านว่าเรื่องทุกอย่างเป็นจริงหรือไม่แต่นั่นก็เหมือนจะช้าไปกว่าซุนดานที่เขาจัดการวางแผนทุกอย่างอยู่แล้วเพราะเขารู้ว่าพ่อของเขาต้องไปปรึกษาหมอดูคนนี้แน่ๆเขาโทรไปคุยกับโจกาลาวว่าจะเป็นยังไงถ้าเขาแอบล่อลวงลูกสาวของเขาให้หนีทุกคนไปและไปแต่งงานกันเองที่เมืองนอกและเมื่อสุริยามโทรไปปรึกษาโจกาลาวเกี่ยวกับลูกชายของเขาที่จะบินไปอเมริกาเขาก็ได้คำตอบอย่างที่ซุนดานต้องการคือการบินไปเมืองนอกครั้งนี้จะเป็นเรื่องดีสำหรับเขาและสถานที่ที่ห่างไกลจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเขาเขาจะเป็นซุนดานของทุกคนเหมือนเดิมจนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุริยามและผู้จัดการก็ต่างยอมให้ซุนดานบินไปเมืองนอกได้สำเร็จ ตัดภาพมาอีกครอบครัวหนึ่งอย่างครอบครัวของเด็กผู้หญิงที่เคยเล่นละครเวทีเดียวกับซุนดานในตอนเด็กอย่างลีลาเธอผิดหวังจากโรงเรียนที่พลาดการคัดเลือกนักแสดงเต้นระบำและครอบครัวเธอโดยเฉพาะพ่อของเธออย่างโทมัสก็รู้ดีว่าเธอต้องการที่จะเป็นช่างภาพและทุกคนก็ไม่ได้ขัดขวางความฝันของเธอและเปิดโอกาสให้เธอได้ทำตามที่ต้องการจนวันหนึ่งที่เธอเดินไปเปิดตู้จดหมายและเห็นโปสการ์ดที่เป็นรูปเกาะอเมรีเป็นภาพถ่ายในปี 1995 ส่วนด้านหลังเขียนแค่ว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสถึงลีลาเพียงเท่านั้นก็ทำให้เธอยิ้มได้และถึงแม้จะไม่รู้ชื่อคนส่งมาเธอก็พยายามหาที่มาของเกาะแห่งนี้จนถึงขั้นเอาโปสการ์ดใบนี้ไปติดที่ห้องเพื่อให้รู้ว่าใครคนหนึ่งที่ส่งมาเขามองเห็นความสำคัญของเธอจนมาถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ของครอบครัวลีลาเมื่อน้องสาวของเธออย่างพุชชูต้องแต่งงานกับซากาและพ่อของเธอก็อนุญาตให้เกิดพิธีแต่งงานขึ้นในโบสถ์แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเพราะหลังจากนั้นที่พุชชูตั้งท้องขึ้นจนเมื่อถึงวันที่เธอคลอดลูกแต่ผลกลับออกมาว่าเธอแท้งลูกและนั่นก็ทำให้ทุกคนเสียใจซ้ำร้ายกว่านั้นที่ซาการับกับการเสียใจครั้งนี้ไม่ได้และเขาเริ่มตีตัวออกห่างจากเธอและครอบครัว เมื่อกลับมาที่บ้านทุกคนในครอบครัวของลีลาต่างรู้ว่าตั้งแต่พุชชูแต่งงานออกจากบ้านไปเธอก็ไม่ได้มีความสุขเลยแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นฝ่ายของซากากลับมองว่าเป็นความผิดของครอบครัวฝ่ายหญิงแทน หลังจากที่พุชชูมีปัญหาครอบครัวทำให้ทั้งพ่อแม่และรวมถึงลีลาที่คิดถึงเรื่องแต่งงานของตัวเองและไม่มีใครรู้ว่าวามสีคนที่เธอคบหาด้วยจะเลื่อนวันแต่งงานจาก1ปีเพิ่มไปอีก6เดือนรวมถึงสุริยามก็พยายามยัดเยียดลูกชายของจอห์นคนรู้จักของเขาอย่างโจเซฟให้เธอพิจารณาดูแต่เธอกลับบอกเขาว่าเธอมีแผนที่จะบินไปเรียนต่อที่อเมริกาจนสุดท้ายเขาที่ไม่เคยปิดโอกาสลูกตัวเองก็ขัดใจเธอไม่ได้และอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดทั้งซุนดาและลีลาก็มาเจอกันที่สนามบินอีกทั้งเมื่อคนทั้งคู่ได้คุยกันก็จำได้ว่าพวกเขาเคยเล่นละครเวทีด้วยกันในตอนวัยเด็กเพราะก่อนหน้านั้นทั้งซุนดาและลีลาได้มาเจอกันอย่างบังเอิญในตอนที่เขาต้องถ่ายงานให้กับบริษัทตัวเองเพื่อโปรโมทโปรเจกต์ที่ตัวเองได้รับมอบหมายจากผู้จัดการและช่างภาพที่กำลังถ่ายภาพให้กับเขาก็คือลีลา ทั้งสองคนได้มานั่งดื่มกาแฟกันเป็นครั้งแรกหลังจากห่างหายการเจอกันตอนที่เล่นละครเมื่อวัยเด็กและก็ทำให้เธอสบายใจมากขึ้นกับปัญหาเรื่องวามสีที่คอยเรื่องวันแต่งงานกับเธอและเขาบอกกับเธอแค่ว่าผ่านวันนี้ไปเธอก็จะมองปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้อีกมุมหนึ่งที่แตกต่างไปจากเดิม จากวันนั้นที่ทั้งสุดาและลีลาได้เจอกันความสัมพันธ์ของสองคนก็ได้มีเพิ่มมากขึ้นอีกทั้งเขายังได้เห็นภาพโปสเตอร์เกาะอเมรีที่เธอได้รับจากตู้จดหมายและเอามาติดไว้ในห้องส่วนตัวแต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือการ์ดใบนี้เป็นการ์ดของเขาที่ส่งมาหาเธอเองและทำให้ในทุกวันนี้ไม่ว่าลีลาจะไปอยู่ไหนเขาก็จะไปอยู่ข้างๆเธอทั้งเที่ยวการทำงานและการเข้าหาทำความรู้จักกับครอบครัวของเธอแต่ความรักของเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้จบด้วยความรู้สึกของเขาแค่สองคนเพราะในตอนนี้ครอบครัวของลีลาก็ยังเจ็บช้ำกับเรื่องของพุชชูที่แทงลูกและเสียความรู้สึกกับซาการ์ดอยู่รวมถึงสุริยมก็ยังเร่งให้ตัวเธอไปดูตัวและทำความรู้จักกับโจเซฟที่นับถือคริสต์แบบเดียวกับเธอและเพื่อไม่ให้เธอต้องแต่งงานกับโจเซฟอย่างที่พ่อแม่ของเธอวางแผนไว้คนทั้งสองคนก็เริ่มวางแผนทำอะไรบางอย่างโดยเริ่มจากที่ซุนดานแกล้งบอกว่าเป็นเรื่องของเพื่อนเขาที่ต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่นับถือศาสนาคริสต์มาเล่าให้กับย่าตัวเองฟังและเขารู้ทันทีว่าครอบครัวของเขาต่อต้านการแต่งงานกับคนต่างศาสนาโดยที่ย่าของเธอบอกว่าถ้ารู้ว่าเขาทำตัวแบบนี้เธอจะจับเขามาหักขาทิ้งซะพร้อมกับพ่อของเขาก็จะเผาตัวเองตายถ้ารู้ว่าลูกชายของตัวเองต้องแต่งงานกับผู้หญิงต่างศาสนาและแผนสุดท้ายที่ซุนดาคิดว่าจะได้ผลที่ดีที่สุดก็คือเขาต้องการให้ลีลาบอกกับครอบครัวของตัวเองว่าเธอตั้งท้องกับเขาแล้วต่อจากนั้นทั้งสองคนก็พากันหนีไปก่อนจากนั้นค่อยกลับมาขอโทษพ่อแม่พวกเขาต้องให้อภัยอย่างแน่นอนรวมถึงพวกเขายังคิดไปไกลถึงที่ที่จะหนีไปหลังจากที่บอกทุกคนแล้วว่าเธอตั้งท้องกับเขาก็คือเกาะอเมรี หลังจากที่ซุนดาและลีลาบินกลับมาที่บ้านฝั่งของครอบครัวของเธอก็เจอกับปัญหาใหญ่เพราะแม่ของเธอกลับรู้ว่าเธอแกล้งอ้างว่าเธอจะไปเรียนถ่ายรูปแต่ที่แท้เธอกลับตั้งท้องกลับมาด้วยรวมถึงครอบครัวของเขาที่เห็นภาพหลุดออกมาจากกระเป๋าเดินทางภาพที่เขาถ่ายคู่กับลีลาและเป็นสิ่งที่สุริยมมองว่าผิดธรรมเนียมและสิ่งที่เขาทำมันทำให้เขาต้องได้รับบาดเจ็บแบบนี้และเหตุการณ์ก็เริ่มเลวร้ายขึ้นเมื่อพ่อของเขารู้ว่าผู้หญิงที่ถ่ายรูปในชุดแต่งงานเป็นคนละศาสนากับพวกเขาส่วนทางด้านครอบครัวลีลาเมื่อรู้ว่าเธอท้องพวกเขาจัดการให้โจเซฟมาแต่งงานกับลีลาทันทีและเมื่อตอนนี้ทุกคนในครอบครัวของลีลามานั่งคุยกับครอบครัวของเขาเหมือนว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะตอนนี้เมื่อโจเซฟและซุนดานได้เจอกันในขณะที่พวกเขามาโยนโบลิ่งเขาให้สัญญากับซุนดานว่าจะดูแลลูกในท้องของเธอให้ดีที่สุดทั้งๆที่เขารู้ว่าเป็นลูกของซุนดานก็ตามแต่สุดท้ายซุนดานก็ตัดสินใจบอกเรื่องจริงกับโจเซฟว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้ตั้งท้องแต่เป็นเรื่องโกหกที่จะช่วยให้ทั้งพ่อและแม่ของคนทั้งสองยอมรับให้พวกเขาแต่งงานกันได้แต่เรื่องกลับไม่เป็นไปอย่างที่พวกเขาวางแผนกันไว้ก็เท่านั้นและเมื่อกลับมาซุนดานก็ต้องโดนลีลาบอกว่าเขาโง่ที่ไปบอกความจริงให้โจเซฟได้รู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งท้องและเมื่อมาถึงภายในบ้านของลีลาโจเซฟให้ลีลายืนยันกับทุกคนว่าจริงๆแล้วเธอตั้งท้องหรือไม่กันแน่โดยให้สัญญากับคัมภีร์ที่อยู่ตรงหน้าจนสุดท้ายโทมัสก็ทนไม่ได้ที่ลูกสาวของตัวเองต้องโดนบีบคั้นแบบนี้เขาขอยกเลิกการมั่นหมายระหว่างลูกสาวของเขากับโจเซฟทันที ส่วนซุนดานที่พยายามหาทุกวิถีทางที่จะช่วยยืนยันว่าลีลาตั้งท้องโดยที่เขาไปคุยกับกูรูเพื่อนที่เป็นหมอให้ช่วยร่วมมือกับเขาในเรื่องนี้จนเมื่อสุริยำเข้ามาคุยด้วยและด้วยความที่เป็นหมอก็ทำให้พ่อของเขาเชื่อว่าการมีลูกระหว่างลีลาในครั้งนี้จะเป็นเรื่องที่ดีและในอนาคตซุนดานอาจจะเกิดปัญหาไม่สามารถมีลูกได้จนสุดท้ายสุริยำก็ยอมรับได้และในขณะที่สองครอบครัวมาคุยกันตอนแรกที่ดูเหมือนว่าทุกคนจะเข้าใจปัญหาดีแต่เมื่อแซทีพูดมากขึ้นเขาก็เริ่มบอกว่าลูกสาวของอีกฝ่ายยอมปล่อยตัวให้ท้องและถือว่าเป็นการทำลายศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงจนเมื่อเรื่องเริ่มจะบานปลายทันใดนั้นทางฝั่งพุชชูก็เริ่มรู้สึกจะคลอดลูกออกมากับการตั้งท้องเป็นครั้งที่สองเมื่อพุชชูปลอดภัยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ครอบครัวของลีลาและซุนดานเข้าใจกันมากขึ้นจนวันรุ่งขึ้นที่ครอบครัวของลีลาก็แวะไปหาที่บ้านของซุนดานทุกคนก็ต่างยิ้มแย้มและปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เหมือนทุกคนยอมรับกันได้หลังจากที่กลับมาทั้งซุนดานและลีลาสบายใจมากขึ้นรวมถึงข่าวดีที่ผู้ชูคลอดลูกมาใหม่และซากาก็กลับมาและดีใจร่วมกับเธอเพราะเด็กคนนี้จะเป็นคนเชื่อมให้ทุกคนกลับมารักกันและเข้าใจกันมากขึ้นเหมือนเดิมแต่ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่ได้ราบรื่นตลอดเพราะเมื่อวันนี้ที่แม่ของลีลาเข้ามาห้างซื้อของอยู่เธอกลับเจอกับโจเซฟชายหนุ่มที่เกือบจะได้แต่งงานกับลีลาแต่ก็โดนโทมัสยกเลิกไปก่อนเขาได้มาบอกกับความลับที่รู้จักซุนดานมาว่าที่จริงแล้วลีลาไม่ได้ตั้งท้องจริงและเพียงเท่านั้นก็ทำให้แม่ของลีลาต้องอึ้งและก็เหมือนโดนโกหกมาเป็นเวลานาน เมื่อซุนดารู้ว่าตอนนี้ลีลาไปอยู่ที่โรงพยาบาลกับแม่ของเธอเพื่อที่จะไปตรวจยืนยันว่าจริงๆแล้วเธอตั้งท้องหรือไม่และเขาก็ได้เห็นผลการตรวจว่าเธอท้องจริงๆและนั่นก็ทำให้ในตอนนี้แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเรื่องที่เขาและเธอโกหกก็คือพวกเขาไม่ได้มีอะไรกันและเธอเองก็ไม่ได้ตั้งท้องแต่ตอนนี้ที่เธอท้องเขาคิดว่าต้องเป็นเพราะเทพทัตทูที่ทำให้เธอมีลูกจนสุดท้ายแล้วทั้งซุนดาและลีลาตัดสินใจที่จะพากันไปตรวจยืนยันอีกครั้งว่าผลการตรวจจริงๆแล้วเธอตั้งท้องหรือไม่กันแน่อีกด้านเมื่อครอบครัวของลีลาทั้งพ่อและแม่ของเธอที่ต้องเข้ามาหาหมอกับผลการตรวจของลูกสาวผลที่ได้คือผลการตรวจที่ออกมาเป็นบวกนั้นกลับไม่ได้แปลว่าเธอตั้งท้องแต่เป็นเพราะว่าเธอมีเนื้องอกในรังไข่ต่างหากและสิ่งที่น่าห่วงก็คือหากเนื้องอกแพร่กระจายแล้วเธออาจจะมีลูกไม่ได้อีกตลอดไปและส่วนของครอบครัวซุนดานที่ทุกคนได้รู้จากปากของเขาแล้วว่าจริงๆแล้วลีลาไม่ได้ตั้งท้องแต่เป็นเพราะพวกเขาโกหกเพื่อที่จะได้แต่งงานกันเพราะรู้ว่าหากพ่อของเขารู้ว่าเป็นผู้หญิงที่มาจากคนละศาสนาพวกเขาคงไม่ได้แต่งงานกันอย่างแน่นอนและสิ่งที่ซุนดานยอมรับก็ทำให้เขาต้องโดนโทมัสตบหน้าอย่างแรงเพราะทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนและเกิดปัญหาขึ้นมากมาย หลังจากที่ความจริงเปิดเผยขึ้นแล้วแม่ของลีลาก็อดไม่ได้ที่จะพูดกับทุกคนในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างเซทีว่าถึงแม้เราจะมีประเพณีที่ต้องแต่งงานกับคนในศาสนาเดียวกันแต่เราก็ไม่ควรเอาลูกสาวของเรามาแลกกับขนบธรรมเนียมประเพณีแบบนี้สิ่งที่เธอพูดไปก็ทำให้ย่าของเขากลับมาเล่นดนตรีเหมือนเดิมหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานตั้งแต่ซุนดานยังเด็กและนั่นก็เหมือนเป็นการที่ทุกคนให้โอกาสอีกครั้งกับคนทั้งสองเมื่อลีลาต้องเข้าห้องผ่าตัดเพื่อรักษาเนื้องอกที่รังไข่ซุนดานก็เริ่มลุยเรื่องงานของเขาที่เคยทำพลาดไปเมื่อครั้งที่ไปอเมริกาที่ผ่านมาผู้จัดการมอบหมายให้เขากลับไปแก้ไขงานที่เคยทำพลาดไป และดูเหมือนกับว่าจากมรสุมที่เข้ามา ครอบครัวของทั้งซุนดาและลีลา จะเจอกับความสุขในแบบที่ทุกคนเปิดใจยอมรับกับความจริง แล้วหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ